สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Baitoey Kanjana สองสามสองสี่ Tarot นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ วันนี้มาในหัวข้อนี้นะคะ มาเล่น Pick a card กันในหัวข้อสั้นๆนะคะ สั้นๆจริงๆนะ สั้นๆเขาชอบคุณไหมนะคะ สั้นๆเขาชอบเราไหมนะคะ มีไพ่สองกองเหมือนเดิมนะคะหนึ่ง สองนะคะ หลับตานิ่งๆแล้วเลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจ ดึงดูดสายตามาหนึ่งกองแล้วไปฟังคำทำนายกันนะคะ โอเค เลือกกันเลย หนึ่ง สอง อ่ะ ไปดูคำทำนายกันเลยนะคะ เด็กที่หนึ่งกองที่หนึ่งนะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะหนึ่งดาบนะคะเก้าถ้วยสามถ้วย The Wheel of Fortune เก้าเหรียญนะคะ ถามว่าชอบไหม ชอบนะ ชอบมากด้วยนะคะ นะ เกือบจะสิบนะ คะแนนเต็มสิบให้เก้าต้องว่าอย่างนี้นะคะ เริ่มมีความมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งในหัวใจเขาแล้วนะคะ เขาชอบเรานะ เขารู้สึกว่าการได้เจอเราเนี่ยมันเหมือนกับอ่า destiny เหมือนกับโชคชะตา เหมือนกับบุพเพสันนิวาส เหมือนกับพรหมลิขิตที่แบบเฮ้ย โชคดีจังเลยอะมาเจอคนแบบเรานะคะ คนแบบเราก็ perfect ซะด้วยนะคะ มีความน่ารัก มีความโดดเด่นนะ เนี่ย มีความชอบแล้วนะคะ ชอบมากด้วยนะ อืม เข้ามาตีสนิท เข้ามาทำความรู้จัก แล้วก็อยากจะเป็นแฟนนะคะ ความสัมพันธ์ไปเลยไม่เจาะลึกมากนะคะ แต่วันนี้นะคะ คะแนนเต็มสิบอ่ะคะแนนเต็มสิบนะคะ ให้เก้าก็แล้วกันถามว่าชอบไหม ชอบนะ นะ ชอบมากๆด้วยนะคะ โอเค ไปต่อที่เด็กที่สองกองที่สองกันนะคะ สั้นๆ เขาชอบเราไหมนะคะ The Star นะคะแปดถ้วย แปดไม้นะคะหกไม้และเด็กถือเหรียญนะคะ คนนี้เนี่ย ถามว่าชอบไหม เริ่มจะมีความชอบขึ้นมาแล้วนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเหมือนเราไปฮิวเขาได้ ไปช่วยเขาได้ในบางเรื่อง เขาอาจจะผิดหวังเสียใจมาก็ได้นะ ในเรื่องของความสัมพันธ์คนคนนี้นะคะ อาจจะผิดหวังเสียใจหรือเพิ่งเดินอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เพิ่งโดน <laughs> พูดผิดรีบ <laughs> เพิ่งโดนบอกเลิกมาก็ได้นะคะ หรือเพิ่งหันหลังให้ความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เราอะไปฮิวเขาได้ตรงจุดแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยคุยกับเราแล้วแบบสบายใจจังเลยนะคะ เหมือนเพื่อนเหมือนที่ปรึกษาอีกคน เหมือนคนที่ให้กำลังใจเขาได้ แล้วสามารถที่จะคุยกับเขาได้ในทุกๆเรื่องนะคะ ถามว่าชอบไหม เริ่มจะมีความชอบแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหม มันจะต้องเริ่มพัฒนาจากทีละ step ทีละเล็กทีละน้อยคนนี้ต้องใช้เวลานะคะนะ มีความมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วเขาก็คิดว่าเรานะน่าจะเป็นคนที่เขาคุยด้วย แล้วก็น่าจะเป็นคนที่แบบคบแล้วสบายใจต้องว่าอย่างนี้นะคะ ไม่เจาะลึกเรื่องความสัมพันธ์นะ ขอให้เพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สองกองที่สองโชคดีนะคะ บ๊ายบาย